ยากรณ์อากาศ 16 ถึง 17 พฤศจิกายน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัตินะครับ พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ที่ปกคลุมไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ประเทศไทยทางตอนบนจะมีหมอกในตอนเช้า ยังคงมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าว ขอให้ระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสม พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ โดยในวันนี้นะครับ จะมีอากาศเย็นจะมีหมอกในตอนเช้า ฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนของภาค อุณหภูมิ 20-35 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นกับจะมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างๆของภาคนะครับ อุณหภูมิ 19-34 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางในวันนี้จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 22-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จะมีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิ 23-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิ 24-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิ 21-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิ 24-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร